มาแกะกล่องพัสดุจากทางบ้านนะคะ อันนี้มาจาก จังหวัดไหนเนี่ย ไม่บอก จะเป็นอะไรเดี๋ยวมาชมนะคะ พี่ พี เอฟ ซี ขอเน้นแกะเร็วนิดนึง เพราะว่า อยากจะ รู้แล้วเหมือนกันว่าอะไรก็มีคนส่งมาหลายกล่องนะคะนี่ ยังไม่ได้แกะเลยเพิ่งจะถึงบ้านมา โอ้ยแพ็คมาหนาพี่ พี เอฟ ซี ถ้าไม่สะดวกมาไอคอนนะคะ ส่งมาทาง รูปมาชมทางไลน์ก่อน และถ้าดาดูแท้ ก็ค่อยจัดส่งมา แบบนี้นะคะ โอ้โหใส่กล่องใหญ่มาก นี่พี่พี เอฟ ซี ปึ๊บ ต้องเร็วต้องเร็ว เพราะว่า อดใจไม่ไหวแล้ว ออกมาแล้วนะคะ พี่พี เอฟ ซี ถ้าให้ดาเดานะ เจ้านี้นะ น่าจะยอดขุนพลเนื้อเงิน ลุ้นไปพร้อมๆกันให้พี่พี เอฟ ซี เห็นก่อนเลย เนี่ยใช่จริงๆด้วย ยอดขุนพลเนื้อเงิน เพราะว่าอีกกล่องนึงน่าจะเป็นเหรียญ น่าจะเป็นเหรียญ ยอดขุนพลเนื้อเงินนะคะ พี่พี เอฟ ซี นี่พัสดุจากทางบ้านมาแล้ว เนื้อเงินถ้าใครมีนะคะ สวยๆก็ แปดเก้าหมื่นนะคะ ตอนนี้ ราคารับเข้านะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอะไร โอ้โหห่อมาอย่างดีเลย นั่นแน่ อ่ะส่งให้ เลขที่บัญชีกสิกรคุณวีระ อ่ะแกะต่อ ดูสภาพกล่องนี้ได้หรือว่าระเบิด โอเค แพ็คมาไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวนี้ไปรษณีย์เนี่ยหนึ่งวันก็ได้รับพระแล้วนะคะพี่ พี เอฟ ซี ซึ่งง่ายมากและดารับพระดาโอนเงินให้นะคะสำหรับคนที่ไม่สะดวกมาที่หน้าร้าน แล้วก็ไม่สะดวกนะเจอนอกสถานที่บางทีอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลทำงงทำงาน ได้หมดเลย นี่เหรียญ ตอนนี้นะคะ รูปไข่เกษมานะคะ ทองแดงปีหนึ่งแปดเนี่ยร้านเรานะคะเรทราคาขายราคาใกล้เคียงกันเลยนะ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทบวกลบแล้วกันเนอะอยู่ที่สภาพอยู่ที่ความสวยนะคะ เหรียญดูอะไรดูผิว ดูจมูก ดูความเดิมนะคะ นี่ก็คือการดูเหรียญง่ายๆเลยเหรียญจะง่ายกว่าผงเยอะค่ะ